9ก้าผักที่เพิ่มภูมิต้านทานดีต่อสุขภาพไม่ควรพลาดนะคะวันนี้พี่ปรายอยากจะมาแนะนำในเรื่องของก้าผักที่ดีต่อสุขภาพและเราไม่ควรพลาดค่ะตามพี่ปรามาเลยนะคะพี่ปรายอยากจะบอกเลยนะคะว่าการกินผักนั้นเนี่ยเปรียบดังการกินอาหารเป็นยาค่ะเพราะจะทำให้สุขภาพของเราได้แข็งแรง สารอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุหลายชนิดล้วนมีส่วนต,ต,ต่อต้านโรคแล้วก็ช่วยให้อายุของเรานี่ยืนยาวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทานผักกันเลยค่ะแล้วเรามาดูเลยนะคะว่าผักอะไรที่มีประโยชน์ที่เราควรจะทานกันบ้างเพื่อช่วยทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงเพิ่มพูนต้านทานแล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะข้อที่ 1. หหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่มีคุณสมบัติช่วยควบคุมระดับน้าตาลในเลือด และลดอาการที่เกิดขึ้นกับโรคหัวใจได้นอกจากนี้ยังพบว่ามีสารต้านน้มูลสระสูงเช่นกันแต่แนะนำว่าให้กินสดนะคะอาจจะหันกินกับสลัดผักก็ได้เพราะหากนำมาปรุงให้สุกสารดังกล่าวจะลดน้อยลงนั่นเองนะคะข้อที่2องผักกัดขาวผักกัดขาวเป็นผักที่หากินง่ายแถมยังกรอบอร่อยสุดๆมีสรรพคุณชื่อเรื่องระบบการย่อยอาหาร ช่วยขับปสัสสวะแก้ไอได้และยังมีโฟเลตส,สูงเหมาะสำหรับที่คุณแม่ตั้งครรภ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะข้อที่3คณะสุดยอดผักสีเขียวกร,กรอบๆที่ทำเมนูผัดน้ำมันหอยเรียกว่าอร่อยลงโตมากๆเลยค่ะและพี่ปราบ,บอกเลยนะคะยังมีแคลเซียมสารต้านอนุมูลสละสูงมากเลยถ้าเรากินเป็นประจำจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งและก็โรคกระดูกพรุนได้ค่ะไม่ควรพลาดเลยนะคะ ข้อที่สี่ต้นหอมค่ะโอ้โต้นหอมมีประโยชน์มากมายเลยและะ้วัะพี่ปาใช่ค่ะถ้าเราทานต้นหอมเนี่ยต้นหอมจะมีประโยชน์มากเลยนะคะต้นหอมเป็นผักที่มีน้ํามันหอมระเหยอ,อยู่ภายในกินไปแล้วจะช่วยบรรเทาหวัดได้ค่ะนอกจากนี้ยังมีสารฟาโบนอยที่มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะข้อที่ห้าตำลึง พี dolphins, minerals, grit, the bass, right ่ปลาบอกเลยว่าตำลึงเนี่ยเป็นผักที่ครบถ้วนไปด้วยวิตามิน A และคุณค่าทางอาหารสูงมีผลดีต่อกรรมรุงและก็ถนอมสายตาทั้งยังมีเส้นใหญ่ที่จะช่วยจับในเตริดจึงช่วยลดความเสี่ยงนะคะของการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะถึงตอนนี้นะคะเห็นไหมคะผักมีประโยชน์มากมายเลยค่ะอย่าลืมนะคะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ส่วนดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิง่งช่อง u ู u ูบพี่ติฟฟี่เป็นก่อนกำลังใจพี่ปรานะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะอุ้ยประโยชน์ของตำลึงเขามีมากกว่าที่เราคิดนะคะตำลึงผักลิงริมรั้วนี่แหละคะ่ะที่เราไม่ต้องไปหาที่ไหนมากมายแต่ก็มีประโยชน์จริงๆมาฟังพร้อมพี่ปราเลยนะคะสรรพคุณของตำลึงนะคะแล้วก็ประโยชน์ในการรักษาโรคเรามาดูกันเลยค่ะข้อที่1ตําลึง มีสปปรรพคุณที่ช่วยรักษาอาการของโรคเบาหวานได้นะคะโดยมีงานวิจัยหลายงานเลยที่บ่งชี้ว่าตำลึงจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดทำให้น้ำตาลเนี่ยอยู่ในระดับที่คงที่และบอกได้เลยนะคะในสมัยก่อนเขาก็มีการนำตำลึงมาใช้รักษาโรคเบาหวานด้วยตำลึงจึงเปรียบเสมือนยารักษาโรคเบาหวานมานานเลยค่ะข้อที่2ประโยชน์ของตำลึง มีวิตามิน A อสูงค่ะซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยบำรุงและรักษาสายตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการของตาหมวเพราะขาดวิตามิน A รวมถึงผู้ที่นั่งอยู่หน้าคอมน,นานนานะคะป้องกันจอประสาทต,ตาเสื่อมแก้อาการตาฟ้าทำให้ใสายตาเป็นปกติช่วยให้ปรับสภาพสายตาได้ดีในที่มืดสามารถมองเห็นได้ชัดในที่มืดและก็ป้องกันโรคตาบอดกลางคืนด้วยนะคะ ข้อที่สามอันนี้สำคัญเลยค่ะตำลึงมีคุณค่าทางอาหารสูงจึงมีประโยชน์ต่อคนทุกวัยโดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือพึ่งคลอดรวมถึงทารกที่ต้องการสารอาหารอย่างครบถ้วนค่ะเพื่อช่วยบำรุงร่างกายจะทำให้คุณแม่มีน้ำนมมากเพียงพอสำหรับทารกทำให้ทารกได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างเต็มที่เลยค่ะข้อที่สี่ตำลึงยังเป็นแหล่งของวิตามิน B 3ส ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูมีน้ำมีนวลหากใครที่มีปัญหาของผิวแห้งก็งจะทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นเป็งปรังผิวพรรณผ่องใสและช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อภายในร่างกายนะคะข้อที่5ตําตำลึงอ,อุดมไปด้วยแคลเซียมค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการช่วยกระดูกและฟันแข็งแรงซึ่งมีมากพอๆกับนมสดและเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นต่อทุกคน ยิ่งคนในวัยสงอายุและในผู้หญิงที่ต้องการแคลเซียมอย่างสม่ำเสมอเราะจะช่วยป้องกันโรคกระดูกหุ่นและกระดูกไม่ให้แตกหักง่ายนะคะข้อที่6ตตำลึงมีสารต้าเนื้อมูลสละที่เป็นประโยชน์ต่อการช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ภายในร่างกายช่วยชะลอความชราได้ดีและสามารถป้องกันการเกิดโรคนะคะมะเร็งโดยจะช่วยขับสารที่ที่เป็นเหตุทําให้เกิดมะเร็งด้วยนะคะข้อที่7ด สรรพคุณของตําลึงบอกได้เลยนะคะก็มีฤทธิ์ในช่วยการบำรุงเลือดค่ะโอ้โหเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตป้องกันโรคโลหิตจางซึ่งจะช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียง่ายระบบการทำงานภายในของร่างกายสามารถทำงานได้ดีขึ้นมีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นอย่างดีข้อที่8ตําลึงมีเส้นใยอาหารที่จะช่วยในการกับถ่ายเป็นปกตินะคะ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการท้องผูกป,ป้องกันโรคฤิสีดวงทวารช่วยระบายท้องขับสารพิษออกจากลำไส้ได้และยังเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักนะคะข้อ9ตำลึงมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจสามารถป้องกันอาการของโรคหัวใจขาดเลือดลวมั้งช่วยป้องกันการเกิดอาการอัมาพาตได้ด้วยค่ะข้อที่10บอกเลยนะคะตำลึงมีประโยชน์จริงๆค่ะ เพราะเขามีฤทธิ์ในการช่วยแก้พิษลดไข้ช่วยแก้ร้อนไหนบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะแก้อาการอาเจียนแล้วก็ยังมีสรรพคุณแก้อาการขันและก็การอักเสบจากพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยนะคะข้อ11ตําตำลึงยังมีประโยชน์ใช้แทนผงชูรสในการปรุงอาหารได้ด้วยการนําตำลึงทั้งเก๋ทั้งอ่อนนะคะ ใส่ลงไปในหมอ้อต้มน้ำซุปต่างๆซึ่งจะช่วยให้รสชาติที่หวานกลมกล่อมเหมือนกับที่ใส่ผงชูรสลงไปค่ะพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะตำลึงมีประโยชน์มากมายและที่สำคัญหาได้ง่ายที่ริมรัวเราเลยค่ะถ้าเราปลูกเองจะปลอดสารพิษมากแต่ถ้าเราซื้อมานะคะก็ต้องดูแลทำความสะอาดให้ดียังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะของตำลึงอย่าลืมนะคะทานเก่งที่ตำลึงกัน 6. ใบม่มโบ,บก ใบบํบกมีวิตามิน B สูงช่วยทั้งบำรุงสมองซึมสร้างความจำบำรุงผิวพรรณช่วยลดอาการอักเสบแก้พวกช้ำภายในและช่วยให้ร่างกายผ่อลายได้ดีค่ะข้อที่7มาระผักรบวนที่มีสปปรรพคุณทางยาและบำรุงสุขภาพได้สูงอุดมด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสสามารถกินเป็นยาระบายอ่อนๆได้อีกทั้งหากนำาัาคัน,น้ำดื่มก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และดีต่อผู้ป่วยเบาหวานมากเลยนะคะคราวนี้เรามาดูเลยค่ะผักต่อไปผักอะไรคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะข้อที่8ชะอมโอ้ยพอได้ยินชะอมนะคะต้องนึกถึงน้ําพริกชะอมเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะชะอมเป็นผักที่หลายคนชื่นชอบไม่น้อยและมีคุณประโยชน์ครบถ้วนชะอมนั้นจะช่วยลดความร้อนภายในร่างกายช่วยขับลมภายในลําไส้และมีเส้นใยสูงที่จะคอยดัดจับอนุมูลสระได้เป็นอย่างดี ข้อที่9ผักชีผักชีแม้จะมีกลิ่นฉุนแต่กลับเป็นไปด้วยคุณประโยชน์สูงลิบเลยค่ะเพราะมีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C สงูงมีทั้งน้ำมันหอมระเห,หยซึ่งช่วยแก้หวัดนอกจากนี้ยังช่วยบำรุงธาตุขับลมและก็ดีต่อระบบการย่อยอาหารของเราด้วยนะคะเห็นไหมคะก้าวผักที่มีประโยชน์มากมายเลยแล้วก็เรียกว่าหาง่ายใกล้ตัวหลายๆคนก็หาได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ เรามาทานผักกันนะคะเปรียบดังการกินอาหารเป็นยาค่ะเพราะว่าจะทําให้สุขภาพของเราแข็งแรงแล้วก็สารอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุหลายชนิดก็ทําให้ชีวิตของเราเป็นไงคะแข็งแรงและดีขึ้นค่ะถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะอย่าลืมค่ะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิง่งช่อง YouTube พีทิฟ i ตเป็นก่อนกำลังใจพี่ปรานะคะพี่ปราบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่การกระทําของเราและอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเป็นกําลังใจให้กับทุกๆคนคะ่ะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งช่อง y o u t u b e h e a l t h y Fit เชือ <Healthy S 3> ่อพี่ปรานะคะ